การ challenge ระหว่างยูทูบเบอร์นะครับผมในวันนี้ครับได้รับเกียรติจาก ห้า ช่อง ซึ่งจะมีช่องอะไรบ้าง เชิญเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามามา
challenge ที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศกับ The Ska Challenge ซีซั่นสามซึ่งบอกได้เลยว่า skill แต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ส่วนผู้แพ้นั้นจะต้องเจอกับบทลงโทษสุดเสียวที่ไม่มีใครอยากโดนและห้ามพลาดในช่วงท้ายของวิดีโอ
เอาละครับทุกคนทุกท่านนะครับทุกคนก็วันนี้ก็สวัสดีกับผม Bird Nong Krating กันด้วยนะฮะทุกคน วันนี้ผมก็จะมี คอนเทนต์ challenge นะครับทุกคน เดินตามรอยเน็ตไอดอลของผมนะครับทุกคนก็คือพี่บี้เดอะสกานะครับทุกคนและผมก็จะเดินตามรอยทำคลิปด้วยกัน ปักเป้ากันนะครับทุกคนเอาเป็นไงล่ะตอนนี้ก็มี ผู้เล่น <laughs> สองคนด้วยกันนะครับทุกคน ผมและพี่ตั้มนะครับทุกคนอ่า เดี๋ยวผมก็อธิบายง่ายๆนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเลขตามนี้ก็จาวหนึ่งถึงสิบแปดนะครับทุกคนอ่าทุกคนเห็นใช่ไหม อันนี้นะครับทุกคนคูณสองนะนี่ตรงนี้ถ้าคนปากปักเป้าเช่นตรงนี้นะ เช่นตรงนี้ยี่สิบถ้าทุกคนปากตรงนี้ก็เป็นสี่สิบนะครับคูณสองแต่ว่าถ้าตรงนี้คูณสามกันเลยนะครับทุกคนเอ้าเป็นไงล่ะคูณสามนี่ก็คือ คูณสามนะครับ <laughs> ก็หกสิบนะครับทุกคนแล้วก็ตรงเขียวตรงนี้ก็ ห้าสิบนะครับทุกคนแล้วก็ตรงแดงนี้ก็คือหนึ่งร้อยคะแนนนะครับทุกคนอ้าวผมไปเล่นแบบนี้ครับทุกคนกับพี่ตั้มนะครับทุกคนหรือพี่ตั้มตกแห้งนะครับทุกคน ก็จะเล่นภายใน รวมแต้มทั้งหมดคือสามร้อยแต้มนะครับทุกคนและบทลงโทษสุดพิเศษนะครับทุกคน เราไปดูได้นะครับทุกคนไป
และก็นี่คือการแข่งขัน ปาปักเป้านะครับทุกคน และก็พร้อมถ้วยรางวัลสุดพิเศษ นี่ถ้วยรางวัลทองนะครับ เป็นไงล่ะ
นี่ก็ใครครับ <laughs> เงียบพี่ตั้มตกห้างนะครับ แล้วก็ผม Bird Nong Krating นะครับทุกคน เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ปาเป้าแล้วครับทุกคนอ่า ใครคือผู้ชนะสามร้อยเต็มนะครับทุกคนจะได้รับถ้วยรางวัลนะครับทุกคนเหมือนพี่บี้เดอะสกานะครับทุกคนแต่นี่คือถ้วยรางวัลของเรานะครับทุกคน นี่อันนี้ผลิตจากประเทศ แอฟริกานะครับทุกคนเฮ้ยเออ อันนี้มาจาก ลูกดอกทองคำนะครับทุกคนหรือมาจากดูไบนั่นเองนะครับทุกคนนี่ช่างชั้นเยี่ยมชั้นยอดของโลกเลยนะครับทุกคนนี่ ใครชนะสามร้อยเต็มไปนะครับเขา สีแดงนะครับทุกคน เขตอยู่ตรงไม้ตรงนี้ นะ ไกลตรงนี้ก็ประมาณ ไกลตรงนี้ก็ประมาณ โอ้โหสองเมตรได้อะทุกคนเอานะผมจะเริ่มก่อนนะ เอ้ยสิบเจ็ดครับทุกคน เอ้ย สิบครับแล้วก็ ครึ่งเลขไหมไหน ไหนผมขอครึ่งเลขแล้วคิดก่อนนะครับทุกคน ก็ประมาณเดี๋ยว ให้ได้สามร้อยแต้มนะครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครึ่งเลขไปไหนวะ <laughs> อ่า เจ็ดบวกสิบเจ็ด บวก สิบนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ก็ได้สามสิบสี่แต้มนะครับทุกคน
มามาเอามาเลย
แล้วก็ตาต่อไปของพี่ตั้มนะครับ อ่ะ
ระดับแชมป์โลก
โอ้โหแชมป์โลกนะครับทุกคน อุ้ย สองนะครับ อุ้ยสิบเอ็ด สิบสองนะครับทุกคนอ่าผมได้สามสิบสี่นะ เอาเอาเอาโจทย์ไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก็จับจับด้วยกันเรื่องสามสองเนาะ
แอล ซี เจ้
ไม่รู้สามสี่ อ่า สิบสอง
ไอ้แสงทิ้ง
บวกสิบเอ็ด บวกสอง โอ้โหตอนนี้พี่ตั้มก็ได้ยี่สิบห้าแต้มนะครับทุกคนอ่ามา ไปเลย เอาละครับทุกคนใครจะได้รับบทแพ้ชนะรอดูนะครับเดี๋ยวผมปิดตาโชว์นะเหมือน วี อาร์ โซไทม์นะ อ๋อ เฮ้ย โอ้โห ทุกคนดู
ได้สิบ
อ๋อนะ อ๋อ โอ้โหสิบเอ็ดนะครับทุกคนเฮ้ยเห็นได้ไงบ้าง อ๋อทุกคน อ้าวผมได้ส่งแต้มเอง บวกเลยตะกี้สามสามสิบสี่บวกให้เบิร์เลย บวกสิบเอ็ดและก็สิบ ไม่ใช่หรอ ตอนนี้คะแนนผมรวมห้าสิบห้าแล้วนะครับทุกคน อ่ะให้พี่ตั้มต่อไป
นี่ได้ไหม
ตะกี้พี่ตั้มได้สามห้าเอาเอาเลย โชว์ครับดูความสามารถนะครับ สิบห้าโอ้ยห้าไปได้ โอ้โห ไปได้แต่ได้แค่ห้าคะแนนนะครับทุกคนอ่ะเมื่อกี้ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าบวกห้าพี่ตั้มลงตัวนี้ก็คือ สามสิบแต้มนะครับทุกคนโอ้โห นะ บทแพ้ชนะมีที่นี่แหละครับทุกคน นี่ ใครที่สนใจอยากร่วมกับผมนะครับทุกคนมาได้นะครับ เอานะ เฮ้ย คูณนะครับทุกคน
สาม
คูณสาม เอานะทุกคน คูณ คูณหนึ่งโอ้ยจะคูณสอง
สอง
หนึ่งร้อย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  อ้าวไม่ได้แต้มว่ะ
สี่ห้าสิบห้า
เมื่อกี้ห้าสิบห้านะครับทุกคน ห้าสิบห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิบแปด
สิบสอง
สิบแปด คูณสองได้สามสิบหกเนาะ สามแล้วก็สามเอาได้ขึ้นไปเด้อ สิบแปดคูณสาม บวกสามสิบหก บวกห้าสิบห้าโอ้โห ทุกคนครับทุกคน ตอนนี้คะแนนผมอยู่รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับทุกคนชัยชนะเริ่มไปข่อยเบิร์ดแล้วครับทุกคนอ่ะพี่ตั้มเชิญครับ เฮ้ย เอ้ยไม่ได้แต้มนะครับ เฮ้ย คูณสาม เฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบ เมื่อกี้พี่ตั้มสามสิบนะครับทุกคน นะ โอ้สามสิบเลยเนาะ โอ้ บวก สิบแปดนะครับทุกคนเพราะว่าเก้าคูณเฮ้ยแห่ครับ เมื่อคูณสามไงเนาะ เก้าคูณสามยี่สิบเจ็ด แล้วก็ บวกอีกยี่สิบ บวกอีก บวกอีกสามสิบพี่ตั้มคะแนนตอนนี้ก็คู เจ็ดสิบเจ็ดนะครับทุกคนนะเริ่มถึงความจริงแล้วเป็นไงนะ
การ ต้องการเนี่ยเหรอเบอร์
แกนแน่นอนแกนแน่นอนทุกทุกคนครับ ต้องเรียกต่อไปต้องเรียกพี่ตั้มตกห้างนะครับทุกคน ว้าว คุณคุณ
บ่ได้
โอ้ เฮ้ย ขอยี่ขอยี่สิบ
ไอ้ นี่ได้เลยนะ
ร้อยสี่สิบ สี่
เจ็ดเจ็ดวะ
เออร้อยสี่สิบเจ็ด
อ่ะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกกับเท่าไหร่วะ
นั่น เจ็ด
บวกเจ็ดนะครับทุกคน ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกกับเจ็ดตอนนี้แต้มของผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับทุกคน
มา
มาพี่ตั้มพร้อมยัง หกแต้ม ยี่สิบ โอ้เกือบ เมื่อกี้ตั้มจะไหนวะ เออเจ็ดสิบจะไหนวะ
เจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด บวกอีกหก บวกอีกยี่สิบ แล้วก็บวกอีกสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้านะครับทุกคนโอ้โหเริ่มตีเสนอผมแล้วเริ่มมาเริ่มมา
เริ่มมีหวังเริ่มมีหวัง
เริ่มมีหวังแล้วเริ่มมีหวังแล้วไหนพี่ตั้มลองโชว์ดูหน้ากล้องนะครับทุกคน เนี่ย สองคนก็เฟี้ยวได้นะครับทุกคน เอานะ
กดดัน
กดดันเฮ้ยสิบสี่มาป่ะ
กลางยี่ระเบิดไป
โอ้เฮ้ยคุณคุณ
ดูก่อนดูก่อน
โอ้คุณคุณสามนะครับทุกคนสิบห้าคูณสามโอ้โห สิบห้า คูณสามนะครับทุกคน สิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้าแล้วก็ บวกอีกสิบเอ็ด บวกอีกสิบสี่และแต้มเดิมเมื่อกี้ก็ หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่เออ บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โอ้โห สองร้อยยี่สิบสี่ครับทุกคนอีกแค่เจ็ดสิบหกแต้มก็ชนะพี่ตั้มไปฉัดฉุย
โอ้การละเว้ย
การเลยเว้ยโดนโทษแน่นอน
การไม่ได้
แอบได้
ร้อยต้องมาละ
เอาเลย อุ้ยอุ้ย คูณ คูณสามอ๋อเป็นเจ็ด
โอ้เจ็ด
กี่แต้มจะต่างกันอ่ะ ร้อยสิบสี่เนาะ สิบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โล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 
การละเว้ย
สิบเจ็ด บวกกับสิบสี่เพราะว่าเฮ้ยอันนี้มันอย่างนี้มันชอบคูณมันชอบลงมันต้องคูณเท่ากัน
ลูกสองอ่ะ
นี่คูณสามเนาะ นี่ยี่สิบเอ็ดนะครับทุกคน บวกอีกเก้า แล้วบวกอีกสิบเจ็ดนะครับทุกคน บวกอีกหนึ่งร้อย
สี่
สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ห่างกันโอ้เป็นร้อยเลย มา
การละเว้ย
เอออันนั้นพร้อมหรือยังครับ
จ่ายมันการไม่ได้นี่ไง
ใจมันการไม่ได้ครับทุกคน แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับทุกคน
ได้ร้อยนี่จบเลย
คูณ ถ้าได้ร้อยได้จบเกมเลย สิบหกโย
โอ้
คูณสักหน่อยเลยขอเซา
มาคุณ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  หนึ่ง
โอ้ย เฮ้ย
เอ้ย อย่า
ว้าวเฮ้ย
เออ
อันนี้คูณอันนี้คูณสาว
ไอ้การละโอ้
นายมาดูมาเดินนะนะนะ ยี่สิบ คูณสามหกสิบนะครับทุกคนแล้วก็ บวกอีกสิบหก และบวกอีก เก้า บวกอีกเก้า และบวกอีก สองร้อยอะไรเหรอสองร้อย
สามสิบสี่ ตีไม่แหมเจ็ดสิบหกแต้ม
สาวสาวสาวสี่เออ
อืม
บุยสองร้อยยี่สิบสี่ ตอนนี้ผมก็สามร้อยแต้มแล้วครับทุกคนสามร้อยแก้วแต้มนะครับทุกคนวู้ฮู้เดี๋ยวให้โอกาสพี่ตั้มอีกนะครับทุกคน อีกให้ไปอีกครั้งหนึ่งครับเผื่อพี่ตั้มได้หนึ่งร้อยนี่ได้นะครับ
เออหมดหวังแล้วเว้ย
พี่ตั้มอย่าหมดหวังพี่ตั้มอย่าหมดหวัง สู้
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยพี่ตั้มหมดหวังครับทุกคน นี่
ได้ถ้วยรางวัลไหมได้ไหม
ถ้วยรางวัลนะครับทุกคน พี่ตั้มมอบให้ผมเลย ทุกคนครับ นี่ก็ถ้วยรางวัลของผมนะครับทุกคนนี่นี่เป็นไงครับทุกคน โอ้โหผมตามรอยพี่บี้เดอะสกาได้ครับทุกคนตอนนี้ผู้ติดตามของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับทุกคน
ชูถ้วยชูถ้วย
เฮ้ยต้องช่วยต้องช่วย ตื้อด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 ื้อ เอาครับทุกคนก็ เดี๋ยวไปทำบทลงโทษกันนะครับทุกคนกินน้ำสองแก้วนะครับทุกคนอ่าเพราะว่าอันนี้ เซิร์ฟเซิร์ฟบอกกันนะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราก็จะลุยกันเลย ไปรุ่น คลิปหน้า เตรียมตัวนะพี่ตั้มพี่ตั้มเตรียมตัวไหม
เดี๋ยวฝึกมาก่อน
นี่พี่ตั้มบอกว่าฝึกมาก่อนนะครับทุกคนไปก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวรอดูลงโทษก่อนเดี๋ยวก่อนจบคลิปผมเกือบลืมเลยทุกคน ไปไปดูกันเลย เอาครับทุกคน สองแก้วนะครับทุกคนบทลงโทษของผู้แพ้นะครับ เอานะไอ้ตั้มเอาเลย อึกอักอึกอัก ก็เหรอมา กลับเมื่อ อันนี้ก็บทบทลงโทษเบาๆก่อนนะครับทุกคน กัดน้ำแน่ อึกอักเอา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 เดะเอาเดะ อ่าอร่อยเสยก็มีนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับผม Bird Nong Krating กันด้วยนะครับทุกคนอ่าผมก็จะตั้งใจทำทุกคลิปให้ออกมาดีเพราะผมทำคลิปแบบให้ทุกคนมีความสุขตลกนี่ผมมีความสุขที่สุดเลยทุกคน เจอกัน